หากโลกใบนี้กำหนดให้แสงสว่างคือความยุติธรรม มันจะเป็นยังไงถ้าแสงที่พวกเรายึดมั่นถูกเปลี่ยนผันให้กลายเป็นความชั่วร้าย การจุติขึ้นมาของเจ้าชายดวงจันทร์ คืออีกเรื่องราวของคำสาปแห่งโชคชะตา ที่ยังอยู่จนมาถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้น AICONIC จะขออาสาพาทุกคนตามรอยเส้นทางสู่ความเป็นตำนานของราชันโลกปีศาจ SHADOWMOON ถ้าเราย้อนกลับไปสมัยก่อน สมัยยุค 70 ตัวร้ายที่พอจะทัดเทียมกับคาเมนไรเดอร์ นอกเหนือจากหัวหน้าปีศาจก็คงหนีไม่พ้นเหล่าไรเดอร์ตัวปลอม อย่างกลุ่มช็อกเกอร์ไรเดอร์
ความหวังของเกลช็อกเกอร์
ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยอาจารย์อิชิโนโมริ โชทาโร่ จนกระทั่งเวลาผ่านพ้นมากว่า 10 ปี การมาของซีรีส์คาเมนไรเดอร์แบล็คได้ต่อยอดไอเดียเล็กๆในวันวาน ให้กลายเป็นต้นกำเนิดของมหาวายร้าย อีกหนึ่งผู้สืบทอดตำแหน่งแห่งศตวรรษที่เคยมีนามว่า Dark Shadow ก่อนจะเปลี่ยนให้ฟังแล้วคุ้นหู ดูแล้วก็ชินตา
SHADOWMOON
SHADOWMOON หรืออากิสกิโนบุฮิโกะ ชายผู้เกิดในวันสุริยุปราคา ซึ่งเป็นเลิศงามยามดีที่พวกโกกอม ตามหามาตลอด 50,000 ปี ดังนั้นเมื่อเวลามาถึง เขาจึงถูกสังเวยให้เป็นผู้สืบทอด ก่อนที่อายุขัยของราชาคนเก่าจะหมดลง ถึงแม้ศาสตราจารย์อากิซึกิผู้เป็นพ่อจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถแล้ว แต่มันก็ไม่เป็นผลสำเร็จ
ไม่ต้องห่วงพ่อ หนีไป
มีหนำซ้ำยังทำให้โนบุฮิโกะบาดเจ็บ จนถูกจำศีลเป็นดักแด้บัตทแมน เพื่อรอวันฟื้นฟู ลบล้างความจำ แล้วตื่นขึ้นมาเป็นราชาแห่งศตวรรษคนต่อไป
จงฟื้นขึ้นมา SHADOWMOON จงฟื้นขึ้นมา
ตลอดเวลาที่เขากำลังหลับไหล การจะปลุกชีพเขาให้ตื่นจำเป็นต้องใช้ดวงวิญญาณของคนในครอบครัว อย่างอากิซึกิเคียวโกะผู้เป็นน้อง
SHADOWMOON เริ่มที่จะมีปฏิกิริยากับพลังชีวิตแล้ว
แต่ก็ได้เพื่อนสนิทอย่างมินามิโคทาโร่เข้ามาขัดขวางเอาไว้ได้สำเร็จ นั่นทำให้สามมหาสังฆราชตัดสินใจสละหินแห่งชีวิตของพวกตน เพื่อสังเวยเป็นแหล่งพลังงานให้แก่ SHADOWMOON
นภา
ทะเล
พสุธา
ในที่สุดเจ้าชายแห่งดวงจันทร์ก็สามารถตื่นขึ้นมาตามที่ชะตาลิขิต แล้วกลายเป็นอีกหนึ่งผู้ท้าชิงตำแหน่งราชันปีศาจแห่งองค์กรโกกลอม
ฉันคือ SHADOWMOON เป็นเจ้าแห่งการสร้างคนต่อไปของกอนกอม
ด้วยพลังอำนาจมหาศาล ผมเลยนิยาม SHADOWMOON ให้เป็น Red Wizard จากโลกมายาแฟนตาซี เพราะเขาเป็นได้ทั้งนักสู้ และผู้ไล่มนต์คาถาสะกดจิต การเรียกคืนซาตานเซเบอร์มาครอบครอง แล้วเอาชนะบิลเกเนียอย่างง่ายดาย นั่นคือข้อพิสูจน์ ส่วนด้านความสามารถติดตัวจะเหมือนกับแบ็คทุกอย่าง แต่เหนือกว่าทั้ง Shadow Punch ทั้ง Shadow Kick
Shadow Punch
ไรเดอร์พัน
ยะ Shadow Kick
และยังควบคุมวิถีของ Shadow Flash ได้อย่างอิสระ รวมไปถึง Shadow Charge สำหรับบังคับจิตใต้สำนึกของ Battle Hopper
Metal Hopper
อะไรนะ
ลืมไปแล้วเหรอแบล็กซัน Metal Hopper เนี่ยเป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเจ้าแห่งการสร้างคนต่อไปนะมันจึงไม่แปลกที่ฉันจะควบคุมมันได้อย่างนั้นล่ะ
เมื่อเรื่องราวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย การแทรกแซงของเจ้าแห่งการสร้าง นอกจากจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ SHADOWMOON มันก็ยังส่งผลตรงข้ามทำให้ความนึกคิดบางส่วนของโนบุฮิโกะนั้นกลับมา เพราะหลังจากเขาปลิดชีพแบ็กได้สำเร็จ การเห็นร่างของอดีตเพื่อนสนิท
โคทาโร่
ก็ทำให้เขาเลือกเมินเฉยต่อคิงสโตนที่อยู่ตรงหน้า
แม้ว่าข้าจะไม่มีคิงสโตนของแบล็กซันก็ตาม แต่ข้าก็จะเป็นเจ้าแห่งการสร้างให้ได้
ถึงแม้ว่าการตัดสินใจนี้จะนำพาความพ่ายแพ้มาสู่ตัวเขาในที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม ปีศาจก็คือปีศาจวันยังค่ำเขาจงใจทิ้งทวนความรู้สึกผิดให้โคทาโร่ต้องแบกรับ
นั่นเพราะนาย ได้ฆ่า คนอย่างโนบุฮิโกะคนนี้ยังไงล่ะ
จนกลายเป็นตาบาปที่ผูกโยงโชคชะตาของทั้งคู่ เพื่อรอวันที่จะได้กลับมาล้างแค้นอีกครั้ง ปี 1988 จากซีรีส์ Kamen Rider Black RX การฟื้นคืนชีพมาอย่างลึกลับของ SHADOWMOON ทำให้เขาไม่เหลือความทรงจำตอนถูกดัดแปลง มีเพียงแค่แรงแค้นเท่านั้นที่เป็นเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่
ข้ากลับมาจากขุมนรกเพื่อกำจัดคาเมนไรเดอร์แบล็ก RX
พวกไครซิสเลยนำจุดอ่อนนี้มาหลอกใช้ทูตแห่งนรก จนไม่ต่างอะไรกับหุ่นยนต์ไขลานของเล่นเด็ก แต่เมื่อเขาตระหนักขึ้นมาได้ Black RX จึงไม่ใช่เป้าหมายเดียวสำหรับเขาอีกต่อไป
และในตอนนี้ SHADOWMOON ก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เพื่อแก้แค้นจักรวรรดิไครซิสที่หลอกใช้ตัวเอง รวมทั้งต่อสู้ตัดสินกับศัตรูคู่แค้นอย่าง RX
ถึงบทบาทของ SHADOWMOON ในภาคนี้จะมีน้อยซะเหลือเกิน แต่เราก็ยังได้เห็นพัฒนาการจาก King Stone ในการสร้างดาบคู่เล่มใหม่ อย่างคมดาบเงาสีเลือด Shadow Saber นั้นทำให้เขายังสามารถต่อสู้กับ Black RX ได้อย่างสูสี แม้ว่าในท้ายที่สุด เขาจะต้องเป็นคนแบกรับความพ่ายแพ้ไปอีกครั้ง แต่เขาก็เลือกที่จะบอกลา แล้วก็ลบล้างตาบาปแห่งโชคชะตาให้โคทาโร่ ก่อนจะกลับสู่ความตายในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ลาก่อนนะ AkizukiNobuhiko
ในวาระสุดท้าย SHADOWMOON ก็กลับไปเป็นโนบุฮิโกะจนได้
นับเป็นตัวละครที่มาน้อย แต่สำคัญกับพระเอกอย่างมาก ถึงนักแสดงจะปรากฏตัวมาแค่ภาคเดียว แต่ก็ยังถูกจารึกเอาไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ ว่า SHADOWMOON ที่ขลังที่สุด ยังไงก็ต้องเป็นตัวที่รับบทโดย คุณโฮริอุจิ ทาคาฮิโตะ
โคทาโร่
ปี 1994 จากตอนพิเศษ Kamen Rider World การกลับมาในร่างของ Giant SHADOWMOON
聖騎王 SHADOWMOON、全宇宙を支配すべく蘇った。
อาจเป็นเพราะคิงสโตนที่ยังไม่หลับไหล ได้ดูดซับพลังงานของ J Power เข้ามาในร่างกาย เขาจึงตื่นขึ้นมา พร้อมความสามารถในการชุบชีวิตเหล่าปีศาจ แต่เหตุผลจริงๆที่เขาต้องปรากฏตัว ก็เพื่อจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างจักรวาลโชวะไรเดอร์ กับสองวีรบุรุษหน้าใหม่อย่าง ZO และ J
เซตโต จี
หลังจากนั้น SHADOWMOON ก็ห่างหายไปเป็นเวลานาน ทางนิตยสาร SIC Hero Saga จึงหยิบตัวละครนี้มาร้อยเรียงบนหน้ากระดาษ จนเกิดเป็นตอนพิเศษที่ชื่อว่า After Zero มันคือเรื่องราวในห้วงความฝันของมินามิโคทาโร่ที่ต้องมาพบเจอกับโนบุฮิโกะในร่างใหม่อย่าง White RX หรือ Another RX ร่างอัปเกรดที่คล้ายคลึงกับบุตรแห่งสุริยัน ก่อนจะพัฒนาไปอีกขั้นอย่าง Another Shadow Moon ร่างที่เกิดจากการรวมกันของ King Stone ทั้งสอง จนกลายเป็นจอมราชันแห่งศตวรรษ ปี 2009 จาก Kamen Rider Decade The Movie All Rider vs Dai-Shocker การปรากฏตัวของ Shadow Moon รอบนี้ ถูกนับเป็นอีกตัวตนจากพหุจักรวาล
ฉันก็คือ SHADOWMOON
มันเลยเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สร้างเลือกใช้งานนักแสดงคนใหม่ อย่างคุณริวอิจิโออุระ มารับบทเป็นซึกิคังเงะโนบุฮิโกะ พ่อบ้านประจำตระกูลทาโดยะ ที่มีเปลือกนอกเป็นผู้ใหญ่ใจดี แต่ไส้ในกลับต้องการยึดครองโลกใบนี้ และตัวเขายังน้อมรับพลังแห่งดวงจันทร์ มาจากการขายวิญญาณให้กับองค์กรไดช็อกเกอร์ ทั้งหมดจึงเป็นฉากบังหน้าของแผนการ เพื่อหลอกใช้งานสองพี่น้องอย่างซึคาสะและซาโยะในการกำจัดคาเมนไรเดอร์ทุกคนให้สิ้นซาก
ไสหัวมัน
แล้วพาตัวเองขึ้นไปเป็นหัวหน้าสูงสุดขององค์กร แต่วายร้ายจะมาเอาชนะวีรบุรุษได้ยังไง หลังเปิดโหมดเทพ ตบดีเคดและคูกะไรซิ่งอัลติเมทเขาก็ถูกดับเบิลโผล่มาฟาดกระเด็น ก่อนจะโดนหลากลูกเตะของเหล่าไรเดอร์ จนเกิดใหม่กลายเป็นมีมดังไปซะแล้ว
สักวันหนึ่ง ความมืดจะชนะความสว่างแน่นอนย่า
ก่อนเราจะไปกันต่อ หากใครนั้นยังสงสัยว่าตัวละครอย่าง SHADOWMOON ถูกนับเป็นคาเมนไรเดอร์หรือเปล่า ตรงนี้ผมต้องขออธิบายสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ว่าถึงแม้ใน Official จะไม่ได้ระบุเอาไว้ แต่จากนิตยสารเทเลบิฉบับเดือน 7 ปี 2020 เขาก็ได้ยืนยันสถานะให้เป็นคาเมนไรเดอร์แล้ว ซึ่งก็อยู่ที่ใครจะเรียกแบบไหนตามที่สะดวก แต่ว่าในปี 2022 SHADOWMOON ก็ได้ถูกนำมาตีความใหม่ จนกลายเป็นอสุรกายสีเงิน หรือที่เราต้องเรียกเขาอย่างเป็นทางการว่าคาเมนไรเดอร์ SHADOWMOON
俺がゴルゴムを変えてやる。
การประจนภัยครั้งใหม่กับโปรเจกต์ครบรอบ 50 ปี จากซีรีส์คาเมนไรเดอร์แบล็กซัน เมื่อวายร้ายผู้ละทิ้งความรู้สึกถูกเติมเต็มความเป็นมนุษย์ด้วยการขีดเขียนต้นกำเนิดให้แตกต่าง AkizukiNobuhiko ชายผู้ถูกพ่อของตัวเองยัดเยียดตาบาปให้กลายเป็นไคจิน แล้วปลูกฝังด้วยอุดมการณ์ที่เพ้อฝัน
本当かよ。
ทำให้เมื่อเติบโตขึ้น เขาจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างโกกรอบ แต่มันก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต มีทั้งเพื่อนฝูงลายล้อม และยังมีคนที่ทำให้หัวใจเขารู้สึกแตกต่างไปจากที่เคย
自分が怪人だってこと、ちょっと忘れた。
แต่ช่วงเวลาแห่งความหอมหวานมันก็มักจะสั้นอยู่เสมอ เมื่อบางส่วนกลับยอมพ่ายแพ้ให้แก่อำนาจของการเมือง มิตรภาพเลยต้องแตกหัก โนบุฮิโกะและโคทาโร่เลือกจะเข้าร่วมกับยูคาริ เดินหน้าแผนลับสังหารราชาแห่งการสร้างสรรค์ หวังจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเพื่อหยุดวงจรอุบาทระหว่างมนุษย์กับไคจิน
その平等な世界を私たちが作る。
แต่พอทุกอย่างล้มเหลว เขาเลยต้องพบเจอกับความเจ็บปวดจากการเสียเธอไปอย่างไม่มีวันหวนคืน หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาถึง 50 ปี โนบุฮิโกะถูกจองจำให้อยู่กับแรงแค้นภายใต้ความบอบช้ำของสภาพจิตใจ จนเมื่อโคทาโร่กลายร่างเป็นไคจินอีกครั้ง สัญชาตญาณบางอย่างก็ปลุกคมเขี้ยวในตัวเขาให้ตื่นขึ้น อสุรกายสีเงินแห่งดวงจันทร์เลยออกเดินหน้าสานต่ออุดมการณ์โน้มน้าวเหล่าไคจินให้ลุกขึ้นสู้
ここは人間だけの世界ではない。俺たちの世界でもある。
แล้วรวบรวมพลพรรคที่จะเดินไปด้วยกัน แต่พอยุคสมัยนั้นแตกต่าง ผลลัพธ์จึงหนีไม่พ้นความสูญเสีย และความจริงอันโหดร้ายที่ขยี้หัวใจของเขาจนแหลกสลาย ไม่เหลืออีกแล้ว อุดมการณ์ที่ยึดมั่น ไม่มีอีกแล้ว ความศรัทธาที่เคยหวัง จุดยืนในชีวิตถูกพังทลายไปจนหมด ต่อจากนี้จะมีแต่ความโกรธเกรี้ยวที่ต้องชำระล้างด้วยเลือดเท่านั้น จากร่างบัตทาไคจิน เลยแปรเปลี่ยนมาเป็นร่างจอมราชัน คาเมนไรเดอร์ SHADOWMOON ผู้สืบทอดที่มีพลังจิตเหมือนราชาตัวก่อน แต่เหนือกว่าด้านการต่อสู้ เขานั้นเพียบพร้อมทั้งพละกำลัง ความแข็งแกร่ง และยังรวดเร็ว
変身はさせない。
แต่ก็แอบหลงเหลือความเป็นมนุษย์ ไม่ได้คงกระพัน แล้วถ้าเกิดมีชิ้นส่วนฉีกขาด มันก็จะไม่ฟื้นฟูกลับมา ในการเดินทางช่วงสุดท้าย โนบุฮิโกะตัดสินใจยกระดับตัวเอง ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่แห่งโกกลอม พร้อมมีเป้าหมายใหม่ว่าจะฉีกกระชากล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์พลิกโฉมเหล่าไคจินให้อยู่เหนือกว่า แล้วสานต่อตัวตนของราชาแห่งการสร้างสรรค์ต่อไป
創世王になる。
มันจึงนำไปสู่บทสรุปแห่งโชคชะตา ระหว่างเขาในฐานะ SHADOWMOON และโคทาโร่ในฐานะของแบ็กซัน จนเกิดเป็นการต่อสู้ที่ผมยืนยันให้เลยว่าดุเดือดที่สุดในเรื่องแล้ว หลังจากรู้ผลแพ้ชนะ โนบุฮิโกะก็บอกถึงความปรารถนาของตัวเขา แล้วบอกลาเพื่อนสนิทเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างไร้วิญญาณ จะถูกหลอมรวมเป็นราชาแห่งการสร้างสรรค์ตัวใหม่ ไปพร้อมกับโคทาโร่ ปิดฉากสองตำนานไคจินแห่งยุคสมัย
ルミ子。
หากเราย้อนกลับไปมองแกนหลักตัวละคร นี่คือเรื่องราวของชายหลงยุค ผู้ยังจมปักตัวเองไว้กับอดีต และเฝ้ารอวันหวนคืน สู่ช่วงเวลาที่งดงามของชีวิต นับเป็นการตีความที่ลงตัว เหมาะสมแล้วก็ยังสดใหม่
なあ、孝太郎。
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าอื่นใด คงต้องยกให้เป็นงานแสดงของคุณนากามุระโทโมยะ ที่สามารถพาตัวละครมาส่งคนดูจนถึงปลายทางของเรื่อง และยังคารวะให้กับต้นแบบในตำนาน จนผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า เวอร์ชันปี 2022 ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน นี่แหละครับคาเมนไรเดอร์ SHADOWMOON ทั้งหมดนี้คือบทสรุปการเดินทางของอภิมหาวายร้ายสุดยิ่งใหญ่ ก่อนจะพบกันใหม่ ลงความเห็นไว้หน่อยครับว่า ทุกคนประทับใจกับ SHADOWMOON เวอร์ชันไหน แล้วถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด like and share กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะตามมา เพราะ AICONIC คือแหล่งรวมเรื่องราวชั้นนำของ TOKUSATU ไม่เพียงแค่ความสนุก แต่ยังมีอะไรพิเศษรอต้อนรับทุกคนอีกเยอะ แล้วไว้เจอกัน